ไรก็จัดเอาไปสม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โครงการคนแดนไกลห่วงใยประชาชน โดยพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้ส่งตัวแทนคุณกนกพรสิริพนาภิรัตน์และทีมงานมาที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะวันนี้ทีมงานได้นำเสื้อภาพถ่ายท่านนายกทักษิณพระผงหลวงพ่อโตวัดป่าเรไลมามอบเพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนนะคะก็ได้มาพบปะพี่น้อง และมาให้กำลังใจ นะคะ แทนในนามท่านนายกทักษิณชินวัตร ที่ห่วงใยพวกเราทุกสีเสื้อนะคะที่ หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์นะคะอำเภอบางบัวทอง อันนี้หลากสีเสื้อ แล้วก็แดงอิสระ ใช่ไหมคะค่ะเพราะว่าทีมนี้จะไม่เลือกว่าเป็นแดงอะไร นะคะไปให้หมด ทุกที่ แล้วก็ทุกสีเสื้อด้วย นะคะเพราะว่าท่านนายกทักษิณชินวัตรฝากมาบอกเพราะเพิ่งไปพบท่านมานะคะท่านก็สบายดีแต่เป็นห่วงพี่น้องพวกเรา เพราะว่าท่านจะทราบข่าวในประเทศไทยเราทุกอย่างที่เกิดขึ้นประจำวัน นะคะทางรัฐบาลทางประชาชน นะคะ ทุกอย่างท่านติดตามข่าวตลอดนะคะท่านก็เป็นห่วง นะคะเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงเราจะเป็นแดงกลุ่มไหนและแดงอิสระเราต้องพร้อมใจกันสามัคคีกันนะคะแล้วช่วยกันทำมวลชน เพิ่มแล้วอธิบายให้กับ ทุกสีเสื้อ ฟังว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้แบ่งสีนะคะ ให้เห็นใจพวกเราบ้าง เพราะว่าแดงพวกเราเนี่ยเข้าใจเพราะคุณกนกพรแล้วก็คุณแหม่มอยุธยา แพะดอกจิก นะคะก็เป็นคนเสื้อแดงหัวใจแดงเหมือนกันมาหลายปีแล้วได้ช่วย ต่อสู้แต่อยู่หลัง ไม่ได้หลังตู้เย็นค่ะอยู่หลังเวทีคุณแหม่มนี่จะอยู่หน้าเวทีประจำค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นคุณแหม่มตลอดใช่ไหมคะ แล้วก็แพะดอกจิกเนี่ยจะอยู่บนเวทีอยู่คู่กับเจ๋งดอกจิกค่ะนะคะ ลูกน้องเขาเป็นลูกน้องอ้าวก็เห็นแกบอกเป็นเจ้านายเจ๋งไม่ใช่เหรอ
ลูกน้องผมเจ๋ง
อ๋อเจ๋งเป็นลูกน้องเขาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยบอกแล้วว่าพวกเราหัวใจสีแดงคนเสื้อแดงจะใส่เสื้อแดงหรือไม่เสื้อแดง ก็ไม่เป็นไรอย่างคุณกนกพรเนี่ยที่ใส่อย่างนี้เพราะว่าเราทำรายการ นะคะออกสื่อเราก็อยากให้เป็นกลางทุกสีเสื้อดู เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนอื่นมาดูเราบ้าง นะคะบางครั้งเนี่ยเอ้ยคุณกนกพรใส่เสื้อแดงเดี๋ยวเขาหมั่นไส้ว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหมเสื้อแดงไม่ดูดีกว่า <laughs> เขาอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะพวกเราก็ต้องทำใจ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอยากได้ทุกสีเสื้อ ให้มาอยู่กับพวกเรา มาช่วยกันช่วยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เรานะคะเพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เราเนี่ยเข้ามาเจอมรสุมหนักมาก ตั้งแต่น้ำท่วมปีที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วถึงน้ำไม่ท่วม ก็มี อะไรอะน้ำแมลงสาบน้ำลาย <laughs> เยอะแยะมากมายนะคะเราเห็นแล้วเราก็สงสารเนาะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเพราะคนเสื้อแดงเนี่ยต่อสู้มา ด้วยมือนะคะด้วยความอดทนกระเป๋าตัวเองด้วยสมองสติปัญญาของคนเสื้อแดงเองพร้อมใจกันทั่วประเทศ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนลุกขึ้นมาสู้เนี่ยไม่รู้ว่าจะแพ้หรือจะชนะบอกได้เลยเพราะมองไม่เห็นทางชนะเหมือนกันแต่ก็สู้จริงไหมคะ เพราะคนเสื้อแดงอุดมการณ์สูงมาก คุณกนกพรเหมือนกันเข้ามาเนี่ยนะมีเพื่อนมีญาติที่รู้ไม่กี่คนแต่ก็ห้าม บอกให้หยุดเถอะ จะบ้าต่อสู้ไปทำไมมันสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว คุณกนกพรบอกได้ไม่ได้ก็จะสู้เพราะตัดสินใจเข้ามาแล้วเพราะเข้ามาเนี่ยพวกเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วจริงไหมคะ เพราะเข้ามาอยู่ด้วยกันเราไม่ทิ้งกัน ถึงจะอยู่หลังเวที แต่ก็จะดูตลอด ดูหน้าเวทีบนเวทีรอบๆเวทีคุณกนกพรเนี่ยนั่งดูนั่งคิด นะคะ ว่าพวกเราเนี่ย สู้ด้วยหัวใจ ด้วยอุดมการณ์ด้วยความถูกต้อง ด้วยความดี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หวังลมๆแล้งๆสู้ไปก็อธิษฐานไปไหว้พระไปบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาถ้ามีจริงมีหูมีตาก็ขอให้ดูคนเสื้อแดงนะแล้วดูท่านนายกทักษิณชินวัตรแล้วดูตระกูลชินวัตร ดูครอบครัวท่าน ทักษิณชินวัตรว่า มีหัวใจอันบริสุทธิ์ให้กับประชาชน แล้วก็ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างจริงใจเพราะคุณกนกพรเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะร่วมต่อสู้เดินทางไปพบท่านนายกทักษิณชินวัตรก่อน ที่กัมพูชา1 ครั้ง นะคะก่อนนั้นน่ะอยู่เบื้องหลังมาตั้งแต่ต้นปี52แต่พอปลายปีก็ได้เดินทางไปพบท่านที่ กัมพูชา แล้วได้ไปคุยได้ไปอะไรเราดูแล้วว่าเราเดินทางเข้ามาไม่ผิดแล้วนะ ท่านน่ารักมาก นะคะ ลูกชายก็เหมือนกันวันนั้นไปพบลูกชายด้วยคุณโอ๊คพานทองแท้นี่แหละค่ะ ได้ไปพบที่นั่นเราดูแล้วโอ้โหครอบครัวนี้นะเราต้องช่วยถึงที่สุด เพราะว่าเราตัดสินใจไม่ผิดก่อนหน้านั้นที่ช่วยตั้งแต่ต้นปี52เนี่ยก่อนเมษาเลือดไงคะ ได้ช่วยสนับสนุนมาตลอดแต่โดยที่ยังไม่ได้พบท่านค่ะพอไปพบแล้วเนี่ยโอ้โหตัดสินใจเลยว่าจะช่วยจนกว่าเราจะได้รับชัยชนะ นะคะตัดสินใจเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ เพราะเราดูแล้วเนี่ยเพื่อนที่ร่วมต่อสู้กับเราเนี่ยเป็นชาวบ้านชาวลากหญ้า คน เนี่ยเราดูแล้วว่าไม่ผิด เราจะไม่ดูระดับสูงข้างบนนะคะ เพราะว่าเราอยู่ระดับกลางๆแล้วเราไปมองเนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ยมีแต่หัวใจทั้งนั้นที่มาสู้แล้วเราจะแพ้เขาได้ยังไงคนเราเนี่ยไม่ว่าอะไรนะถ้าเอาหัวใจสู้เนี่ยจะชนะ เอาหัวใจอันบริสุทธิ์ของชาวบ้านชาวลากหญ้าโดยเฉพาะนะภาคอีสาน เยอะที่สุดที่มาเรามองเห็นแล้วภาคเหนือก็มีประปรายภาคกลางก็เหมือนกันแต่อีสานมากที่สุดแล้วคนพี่น้องชาวภาคอีสานเนี่ยเขาซื่อสัตย์สุจริต รักใครรักจริง เขาได้รับจากท่านนายกทักษิณชินวัตรมากมายที่ในอดีตที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่พ.ศ. 2544 เขาบอกเลยว่าเขาได้รับ แล้วนโยบายของท่านเนี่ยให้แต่คนลากหญ้า เยอะมากคนจนบ้านเช่า หมู่บ้านอย่างนี้แหละค่ะจะได้รับมากมายที่สุด เพราะนายกทักษิณเนี่ยจะมองลากหญ้าก่อน ท่านบอกว่าจะช่วยลากหญ้าคนจน ขึ้นมาประเทศชาติมันถึงจะแข็งแรงจริงไหมคะ เพราะคนจนเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่มีโอกาส ไปกู้แบงก์ก็ไม่ได้ ไปยืมเงินเขาก็ดอกร้อยละ20 บาท เนาะท่านมองเห็นตรงนี้แล้วท่านสงสารวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่นี่ท่านเน้นตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้ที่ท่านอยู่ไม่ได้เพราะท่านให้กับคนยากคนจน ก็เลยไปขัดผลประโยชน์ คนที่มีเงิน นะระดับกลางๆถึงข้างบนเนี่ยพวกนี้จะเคี่ยว เค็มหน้าเลือด เอาอย่างนี้ดีกว่าจริงไหมคะ เขาจะมองไม่เห็น หัว พวกเราชาวบ้านนี่หรอกค่ะ นะคะแต่มีท่านทักษิณเนี่ยมีเงินตั้งหลายหมื่นล้านติดอันดับของประเทศไทยต้นๆแต่ท่านคิดได้อย่างไร ที่จะให้กับชาวลากหญ้าชาวบ้านอย่างพวกเรา เราก็มาคิดว่าโอ้โหบุญกุศลเนี่ยที่ท่านทำให้กับคนเนี่ยมันมากมายนะ ถึงยังไงท่านต้องได้กลับประเทศไทยแล้วเราหันมาดูคนที่ร่วมสู้กับเราที่บอกไง ว่ามีแต่หัวใจมาทั้งนั้นเลยไม่มีเงินนะไม่มีชื่อเสียงไม่มีตำแหน่งมาแต่มีหัวใจมา นั่นแหละคือชัยชนะในอนาคต ใช่ไหมคะ ตบมือให้พวกเราเองเลยค่ะ
คิดฮอดบ้านแหงเศร้าหรือแรงมองนาฬิกา หลายปีที่จากบ้านมาใจห่วงหาพี่น้องชาวไทย อยู่ที่ดูไบ เหงาใจห่วงใยพี่น้องคิดถึงก็ได้แต่มองนาฬิกากี่โมงกี่ยาม สุดห้ามหัวใจน้ำตาไหลกลั้นไว้ไม่อยู่ ชีวิตมันช่างอดสู้อยู่ดีๆต้องจากบ้านมา คิดฮอดบ้านแหงอยากปิกบ้านเฮาอยากกลับเมืองไทย คิดถึงตอนแกงหน่อไม้คั่วกุจีทอดแมงจีนูน เอาบุญเดือนสีม่วนอีหลียามแห่พระเวทอยากกลับไปฟังพระเทศบุญพระเวทที่เมืองอีสาน จากบ้านมาไกลอยู่ดูไบหัวใจอยู่ไทย อยากกลับมาอยู่ไกลๆพี่น้องชาวไทยห่วงใยเสมอ คิดฮอดหลายเด้อภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ อีสานยังคิดฮอดหลายขอ
สวัสดีค่
ค่ะ
บรรยาย
ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเพลงให้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกนกวรรณค่ะ มาจากหมู่บ้าน สินเพชรค่ะ
จังหวัด
จังหวัดนนท์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้โครงการคนแดนไกลนำของที่ระลึกมามอบให้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ประทับใจค่ะเพราะรักท่านทักษิณมานานแล้วค่ะ
เพราะอะไรพี่ถึงรักนายกทักษิณคะ
รักในความที่ท่านเป็นคนดีและท่านเป็นคน ปฏิบัติธรรมด้วยชอบในทางที่ท่านปฏิบัติธรรมครอบครัวท่านปฏิบัติธรรมค่ะชอบท่านมากเพราะว่าไปเจอที่อินเดีย คุณพยัพไปสร้างให้คนไปปฏิบัติธรรมพักอย่างหรูหราเลยค่ะก็โมทนาบุญแก่ท่านเพราะท่านเป็นคนดีค่ะ
นอกจากนี้แล้วนโยบายอะไรของท่านที่พี่น้องประทับใจคะ
ประทับใจก็คือปราบยานี่แหละค่ะเพราะหลานติดอยู่เลิกหมดด้วยเพราะท่านทักษิณเนี่ยค่ะ
ทุกวันนี้ได้ลูกหลานกลับบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะกลับมาแล้วค่ะพอช่วงหลังไปอีกค่ะแล้วตอนนี้กลับมาอีกแล้วค่ะ ค่ะ
แล้วพี่น้องที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย เป็นคนเสื้อแดงเยอะไหมคะ
ก็ เยอะค่ะ เยอะค่ะ
มีหลากสีกลับใจมาเป็นคนเสื้อแดงไหมคะ
ก็มีค่ะ
เพราะอะไรเขาถึงกลับใจมาคะ
ก็ความดีของที่เขางานนะคะเรื่องงานดูในผลงานนะคะ เพราะผลงานประทับใจค่ะ
แล้วนโยบายนายกยิ่งลักษณ์ในเรื่องปราบยาเสพติดเนี่ยได้ผลไหมคะ
ได้ผลค่ะ
ต่อยอดนายกทักษิณนะคะ
ค่ะได้ผลค่ะ ได้ผลมากเลยเพราะว่าหลานที่ติดอายุ40ตอนนี้เลิกเป็นคนดีแล้วเลิกเลยเขาเลิกเลยค่ะเลิกเด็ดขาดตอนก่อนจะจากเอาเงินจากแม่เดี๋ยวนี้ต้องให้เงินแม่ทุกวัน
เลิกเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้พี่ฝากความรักความคิดถึงนายกทักษิณและให้กำลังใจนายกยิ่งลักษณ์เลยค่ะ
ค่ะ ท่านนายกทักษิณคะ ขอ ให้กำลังใจท่านนะคะให้สู้ต่อไปให้ท่านกลับเมืองไทยนะคะเพราะทุกคนรักท่านทุกคนเลยค่ะ ท่านยิ่งรักด้วยนะคะ พูดถึงท่านทีไรก็ตื้นน้ำตาจะไหลทุกทีค่ะขอให้ท่านเดินทางกลับประเทศไทยเร็วๆนะคะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อสุชยานะคะ สุชยาหมุนทมัยจากหมู่บ้านรัตนาธิเบศรบางบัวทองค่ะ
ค่ะ พี่สุชยาได้มีโอกาสออกไปมีส่วนร่วมในการเมืองตลอดไหมคะ
ทุกครั้งเลยค่ะที่มีนะคะ ถ้าว่างนี่พี่จะออกทุกครั้งค่ะ ในการที่จะต่อสู้กับการเมืองประชาธิปไตยนะคะ
แล้วพี่น้องที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศรเนี่ยกล้าแสดงออกทางการเมืองไหมคะ
โอ้ยออกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากที่เราเห็นว่าหลบอยู่ เดี๋ยวนี้ได้ออกมาเต็มตัว ออกมาต่อสู้กัน
เพราะอะไรพี่น้องถึงต้องออกมาคะ
เพราะว่าได้เห็นอะไรที่แบบความเป็นธรรมของความไม่เป็นธรรมนะคะของพวกเราเนี่ยนะ เขาเห็นเขาก็เลยออกมาอยากจะต่อสู้ร่วมกับพวกเรานะคะเพราะว่าใช่มามีส่วนร่วม
มามีส่วนร่วม
แล้วอย่างคนเสื้อเหลืองที่เพื่อนแต่ก่อนเคยคุยกัน เดี๋ยวนี้เขาบอกเขาไปหลงตรงนั้นได้ยังไงทั้งที่ แต่ก่อนเนี่ยเขาเข้าตลอดนะคะที่นั่น พี่ก็เคยค่ะ เคยเข้าไปในเสื้อเหลืองนะคะ เข้าไปก็ได้ไปทานข้าวเขากล่องหนึ่งข้างในมีตั้ง500นะคะเขาบอกต้องกินข้าวให้หมดแล้วดูข้างหลังกล่องนะคะ มี500ค่ะของคนเสื้อเหลืองให้นะคะ
แล้วมีจริงไหมคะ
จริงค่ะพี่ได้มาแต่ที่จะมาให้ดูก็มันไปหมดซะแล้ว
ค่ะ
นะคะ
แล้วหลากสีที่เขากลับใจมาเป็นเสื้อเหลืองเนี่ยเพราะอะไรเขาถึงได้กลับใจ
เพราะเขาเห็นว่าการทำงานของท่านนายกนะคะเพราะว่าท่านนายกเนี่ยทำงานด้วยความจริงใจนะคะ
เขามองที่การทำงาน
จะใช่การทำงานของท่านนายกนะคะแล้วท่านทักษิณก็เป็นคนที่มี
วิสัยทัศน์กว้างไกล
พัฒนาการ นะคะแล้ววิสัยทัศน์ที่ท่านได้ทำอยู่ทุกวันนี้นะทำให้คนที่เขาเห็นแล้วว่าทำจริงค่ะ แล้วคนเสื้อแดงนี่ออกมาโดยที่ไม่ได้ต้องใช้อะไรเลยนะคะออกมาด้วยตัวเองไม่ต้องมีเงินมาช่วยเหลือมีอะไรเราอยากออกเพื่อประชาธิปไตยที่จะได้ต่อไปนะคะ
ต่อสู้ยาวนานมาถึง 5-6 ปีเพื่อให้นายกทักษิณได้กลับบ้านเนี่ยเคยได้สักบาทหนึ่งไหมในกล่องข้าว
โอ้ไม่มีนะคะของเรานี่พกไปเองอ่ะข้าวเหนียวห่อข้าวเนี่ยน้ำเนี่ยเราพกกันไปเองค่ะไปต่อสู้ไป2 วัน 2 คืน 3 วันอะไรนี่เราไปตลอดค่ะไม่ต้องใช้เงินค่ะเรามีพวกร่วมกลุ่มสมาชิกเดียวกันนะคะ ค่ะ
ท้อไหมคะกับการต่อสู้ยาวนานถึงวัน
ก็ท้อเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะไม่ถอยค่ะไม่ถอยถอยไม่ได้พวกเราถอยไม่ได้ต้องสู้กันตลอดค่ะ
แต่ถอยไหมคะ เพื่อ
เพื่อจะได้ประชาธิปไตยและบ้านเมืองที่เราดีขึ้นนะคะ
ให้ท่านกลับมา
และต้องการที่สุดคือ
แล้วก็ให้ ท่านทักษิณค่ะกลับมาค่ะ
อ่ะ
รักมากไหมคะ
โอ้โหที่สุดเลยค่ะเป็นท่านที่อยู่ในดวงใจแล้วท่านเป็นคนที่ทำงานแล้วทำไมฮะปล่อยให้ท่านออกไปนอกประเทศไปให้คนอื่นเขาใช้เราจะไม่เอาคนดีของเรากลับมาเพื่อประเทศชาติของเรานะคะ
เจ็บปวดไหมคะ
โอ้โห
เจ็บเนาะ
ที่สุดเลยค่ะเรานี่รับราชการนะคะพวกที่ราชการเนี่ยได้ท่านนะคะที่ช่วยเหลือมาเงินเพิ่มเงินขาดเกินอะไรเราได้มาจากท่านทั้งนั้นนะคะท่านช่วย
คนยากคนจน30 บาท
ภูมิใจไหมคะ
ใช่ ภูมิใจอ่ะ30 บาทซึ่งได้กันทั่วๆกันนะคะ
แล้ววันนี้ได้ใส่เสื้อท่านส่งมอบมาจาก
ปลื้ม
ถึงให้คุณกนกพรมามอบให้รู้สึกอย่างไรบ้าง
โอ้ดีใจค่ะที่ท่านมีอย่างนี้ให้เราค่ะเราอยากใส่มาตั้งนานแล้วเห็นในทีวีเรื่อยๆค่ะตอนนี้มาที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศรภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ท่านให้มาค่ะ
วีรบุรุษในดวงใจ ของคนไทยทั้งแผ่นดิน คือท่านนายกทักษิณ คนทั้งแผ่นดินต่างเรียกร้องต้องการ กอบกู้ให้มีอยู่มีกิน มีแต่ทักษิณ คนเดียวเท่านั้น มีกินมีใช้และไม่ตกงานข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ วีรบุรุษของประชาชน คนยากคนจน ยังคิดถึงท่าน นายกขวัญใจตลอดกาลสร้างเงินสร้างงานให้การสนับสนุน เงินล้านทุกบ้านมีชัยท่านเอาใจใส่โอท็อปลงทุน ทุกสังคมครอบครัวอบอุ่น ไม่คิดถึงบุญคุณแล้วจะคิดถึงใคร วีรบุรุษของประชาชนวีรบุรุษของประชาชน วีรบุรุษของเราทุกคนขวัญใจคนจนของคนชาวไทย วีรบุรุษ ในดวงใจ ของประเทศไทยของเราทุกคน วีรบุรุษของประชาชนวีรบุรุษของประชาชน วีรบุรุษของเราทุกคนขวัญใจคนจนของคนชาวไทย
ชื่ออะไรคะ
วีรบุรุษ
ชื่ออุ๊ค่ะ
อูอยู่ที่หมู่บ้าน
ค่ะรัตนาธิเบศรค่ะ
ค่ะ วันนี้ ท่านนายกทักษิณส่งคุณกนกพรนำของที่ระลึกมามอบให้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจค่ะเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้ออกแนวหน้านะคะแต่เชียร์อยู่ข้างหลังค่ะเป็นกำลังใจให้และรู้ว่าท่านทักษิณเนี่ยท่านเป็นคนดีมากอยากให้ท่านกลับมาเพื่ออะไรรู้ไหมคะกลับมาเพื่อมาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเพราะสังคมไทยเราทุกวันนี้ขาดคุณธรรมศีลธรรมไม่มีคุณธรรมในใจก็เลยทำให้มีการเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นขึ้นคุณงามความดีตรงนี้ยังไม่มีถ้าท่านกลับขึ้นมาเนี่ยอยากให้ท่านขึ้นมาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าศาสนานี้กำลังจะย่ำแย่เพราะว่าเจอคนพวกกิเลสหนาปัญญาหยาบถูกย่ำยีมากสังคมก็เลยมีแต่คนเอารัดเอาเปรียบ คิดว่าท่านมาก็คงจะดีเพราะว่ารู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับพุทธศาสนากับท่านนะคะ อยากให้ท่านกลับมาเพราะว่าพวกเราหลายๆคนที่ไม่ได้ออกหน้าเนี่ยต้องการให้ท่านกลับมามากมายเลยค่ะ
นอกจากนี้อยากให้บรรจุพระพุทธศาสนาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่การศึกษาด้วยนะคะเอา เมื่อก่อนสมัยที่พวกเราเรียนใช่ไหมคะมีศีลธรรมสวดมนต์ไหว้พระมีพระมาที่บ้านแต่เดี๋ยวนี้เขาคัดออกทีนี้ท่านกลับมาคราวนี้เห็นไหมเพื่อนฟื้นฟูเด็กดีมีสตาร์ ฟื้นฟูศีลธรรมโลกกับครูทุกหน่วยงานทุกประเทศเพื่อมาอบรมศีลธรรมจริยธรรมให้นำความรู้ตรงนี้ไปอบรมกับเด็กเยาวชนเพื่อให้เด็กเยาวชนเนี่ยมีศีลธรรมขึ้นมาคุณความดีต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะนโยบายตรงนี้รู้สึกท่านจะสนับสนุนเต็มที่นะคะ
อยากให้ท่านมาช่วยศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไหมคะ
ใช่เพราะว่าคนเราจะดีได้ก็เริ่มต้นที่ใจค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
สมพงษ์แก้วสว่างครับ ก็ตอนนี้ก็มาร่วมเสื้อแดงกับเขาใน หมู่บ้านรัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีครับ
ค่ะ พี่มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมกับคนเสื้อแดงไหมคะ
ก็ไปแทบทุกครั้งนะครับกลับไปตั้งแต่สมัยนู่นอยู่ราชดำเนินเลยนะครับ
ค่ะและวันนี้โครงการคนแดนไกลท่านนายกทักษิณนำของที่ระลึกมามอบให้เล็กๆน้อยๆรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับรู้สึก ภูมิใจครับที่ได้ เห็นเขาได้กันก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับนี่ได้เป็นพระเครื่องนะครับ
ค่ะ
ก็คิดถึงท่านนะเพราะว่าที่โดยเฉพาะนโยบายของท่านที่ ได้ทำให้กับประเทศชาติเรามา ก็ติดตามเรื่องการเมืองมามากมายนะครับแต่ว่า โดยเฉพาะตัวเองก็เคยเป็นนักข่าวมาเหมือนกันนะครับก็ ระหว่างที่ทำอยู่ตอนนั้นก็เพิ่งจะพบนะครับว่าผู้นำของเราก็จะมีด้วยเหรอแบบนี้นะทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะครับอย่างเช่นนโยบายของท่านเนี่ยไอ้30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะครับ ผมโดยเฉพาะผมก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็เห็นความลำบากความเข้าถึงของประชาชน ที่อยู่ในชนบทนะเข้าถึง ด้านสุขอนามัยนะสาธารณสุขเข้ายาก
สาธารณสุข
แล้วคนส่วนใหญ่คนชนบทก็ไม่มีทาง
ไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาส
แล้วต่อยอดมาถึงนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนโยบายอะไรของท่านที่เป็นรูปธรรมที่ทำให้เราภูมิใจ
ก็อัน30 บาททุกโรคก็ยังดีขึ้นนะโดยการ รู้สึกว่ายาพวกยาเนี่ยจะดีขึ้น อย่างที่ผ่านมาพอ จากท่านทักษิณแล้วพอท่านทักษิณหมดอำนาจไปก็พวกตัวยาก็มีปัญหาแล้ว นะก็มีปัญหาลดยานู่นลดยานี้ คนจนๆที่จะเข้าไปรักษาก็เหมือนไม่ได้รักษาอย่างเต็มที่
ตอนนี้
ตอนนี้ก็นี่ขึ้นมาแล้ว
แล้วนอกจาก30 บาทแล้วมีอะไรอีกคะที่ได้เห็นเด่นชัดชื่นใจกันนะคะ
เด่นชัดชื่นใจ
เรื่องยาเสพติดเป็นไงบ้างคะ
เนี่ยแน่นอนอันนี้ขอยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับทำให้ลูกหลานเรา เบาลงนะได้กลับมาตอนนี้ก็ อย่างบางคนที่ลูกหลานติดไปแล้วก็ยังได้มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นผู้ป่วยใช่ไหม ถ้าเป็นนโยบายเดิมที่เขาจับลูกเดียวเนี่ย มันก็เลยยิ่ง มั่วสุมกันไปเรื่อยๆนะไม่มีใครอยากจะเลิกเพราะเลิกไปก็ถูกจับ อันนี้พอคิดจะเลิกก็ เป็นผู้ป่วยไปนะรักษากัน
มีโอกาสหายเนาะ
มีโอกาสหายเราก็ได้ลูกได้หลานคืนกันมา
ค่ะ
รัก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 กันเอาไว้เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันท้องฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว
พวกเราชาวหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์นนทบุรี
สู้ และสู้แค่ไหน ตอบหัวใจตัวเองให้ชัวร์ แม้พื้นฟ้าเบื้องบนมืดมัว อย่าให้ตัวเราเองมืดมน ส่งยิ้มให้ใครคนนั้น ฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกหน ประชาชนรอวันก้าวไป หมื่นล้านความทุกข์ทน สักหนต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย